อ่าสวัสดีครับแหมไม่ได้พบกันนานแล้วก็ผมกีระ Akibatan นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่อยากจะมาเล่นเกมใหม่นะครับวันนี้เราจะมีเกมใหม่มาเล่นนะครับ แหมก็พอดีไปค้นเจอมาใน Facebook นะครับ ก็จะชื่อเกมว่านะครับ นี่นะครับ Rockman นะครับ Revenge of the Fallen นะครับ นี่ตอนนี้ก็มาถึงเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง แล้วนะครับ มาแปะตอนวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับโอ้ ก็ก็ใกล้เหมือนกันนะครับถือว่า ถือว่าใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ แหมคนถูกใจน้อยสงสาร <laughs> ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยนะครับก็นี้ก็พวกรายละเอียดที่เขาแก้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราลอง ดูข้างในนะ มีเสียงดังนิดนึงนะครับ เสียงตอนนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับคอไม่ค่อยดี นี่ก็จะเป็นส่วนหน้าเป็นของเขานะครับก็ขนาดไฟล์ก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เมกะบิตนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เออไบต์หรือบิตไม่รู้ หรือเรียกสั้นๆก็เมกเนี่ยแหละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เมกนะครับ อ่าก็โอ้ยมียอดดาวน์โหลดเยอะเหมือนกันนะครับ ผมอาจจะเป็นคนที่สองร้อยเอ้ย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ก็มีแอดนะครับนี่ ตอนนี้เพิ่งเข้ามาเอามา แรกๆก็เมื่อปีที่แล้วโอ้ โหถือว่าอัปเดตได้ไวเหมือนกันนะครับเนี่ย ถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ก็ตารางต่างๆมีการ config ต่างๆนะครับมีการแก้ก็ ว่าๆก็ลองมาอ่านเองนะครับก็หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มา นี่นะครับ Rockman แล้วก็คลิกเข้าไปเลยมันจะเป็นตัว install นะครับ ตัวติดตั้งนะครับแหม ก็จะเป็น หน้าติดตั้งที่คุ้นเคยก็กด next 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 ไปไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะมีชื่อรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ ผมได้ลงไปแล้วเราจะไม่พบไฟล์นี้แน่นอนครับไปโตนะครับมันไม่มีแน่นอนครับ คุณรอดตายได้ครับ <laughs> อืม ที่เสร็จนะครับอืมมีด่านซ่อนด้วยน่าสนใจดี สามารถอัปเกรดนะครับก็จะเป็นอะไรจะต้องไปตามดูนะครับก็ ส่วนเรื่องการวางพื้นที่ก็แล้วแต่นะครับว่า directory ว่าคุณจะไปวางไว้ไดร์ไหนอะไรยังไงก็ผมก็วางไดร์ของผมเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไม่รอช้าเดี๋ยวไปเล่นกันเลยเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับแม่ โอ้โห มีแต่บอสที่คุ้นเคยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เห็นไหมครับ <laughs> คุณเห็นอะไรไหมครับ กบครับ โอ้ มีกบให้เล่นด้วยครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็นตัวละครที่ง่ายหรือยากหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก อ่า opening นะครับ พวกเนื้อเรื่องเริ่มแรกว่ามีอะไรขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบดูก็กดสกิปข้ามไปเลยได้นะครับ ก็ใครอยากดูก็ลองอ่านไปนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวจะแปลลงเป็นซับไตเติลให้นะครับ ส่วนฉากนี้รู้กันไหมครับว่าฉากนี้มาจากภาคไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกัน คือมาจาก Rockman สี่นะครับ ตัว Opening นะครับ ถ้าคนคุ้นเคยดี แต่เสียง บี จี เอ็ม นะครับ เสียงเพลงมันไม่เหมือนกันนะครับ เอ้ย เดี๋ยว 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 มันมาไงเนี่ย <laughs> ตัวนี้ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามานั่นก่อนนะครับ เสียง เสียงเพลงนะครับ ที่ฟังกันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มาจาก Rockman สี่นะครับ มันมาจาก Rockman เจ็ดนะครับ จาก stage แรกเลยครับ stage เริ่มต้นเลยนะครับ ก็คงจำได้ดีนะครับ จะอยู่ในเครื่องของ Super Famicom นะครับ Rockman เจ็ด ไม่มีในของส่วนของ Famicom นะครับ เป็นระบบของ สิบหก บิต แต่นี้เป็นเสียงของ แปด บิตนะครับ ก็ถือว่าเพราะกันเลยทีเดียวนะครับ สมเป็นตำนานของเขา เป็นเสียงที่เราคุ้นเคยกันมายาวนานนะครับ เออสำหรับการเล่นครั้งนี้ก็ไม่ได้โชว์เทพอะไรนะครับ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มัน first play นะครับ จะไม่มีการ perfect เด็ดขาดตายก็ตายนะครับ อาจจะมีหลาย part หน่อยนะครับ เพราะว่าเกมน่าจะยากพอสมควรนะครับ เหมือนแต่ละภาคที่มันสร้างออกมานะครับ พวก fan-made นะครับ อืม ก็ยังไม่ได้อธิบายส่วนนี้นะครับ ไอ้ส่วนนี้นะครับ เป็นของพวกแฟนเกมนะครับ เขาสร้างขึ้นมาให้เราเล่นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้อธิบายช่วงแรกๆนะครับ มาอธิบายช่วงนี้เดี๋ยว เดี๋ยว part แรกๆ part นี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นแค่ช่วงของช่วงแรกเท่านั้นนะครับ เล่นจนถึงบอสแล้วก็จบเคลียร์บอสเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอืมแต่ผมรู้สึกง่วงนอนนิดหนึ่งซะแล้ว <laughs> ก็เมื่อกี้รู้สึกจะตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งกว่าละ เพิ่งมาเจอเนี่ยแหละ ก็เลยเออเรามา first play กันเลยเดี๋ยวนะครับ เงี้ย โอ้ย อย่างนี้สินะสงสัยผมอาจจะไม่สบายเพราะ นอนดึกก็ได้ อาจจะเป็นได้นะ ก็ช่วยไม่ได้มันวันศุกร์นี่ วันศุกร์ อ่าแล้วนะครับก็ คิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับ ขึ้นมาตรงหน้า title นะครับ เสียงเพลงทุกคนคุ้นเคยไหมครับ มันมาจาก title ของ Rockman สี่นะครับเพลง ไม่ได้ฟังมานานเลย ในส่วน เอาไป option ก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ มี full screen พวก Windows Mode นะครับ ก็ขยายสเกลนะครับ มีปรับระดับความยาก แล้วก็กดติด ปุ่มทิศทางการเคลื่อนไหวต่างๆนะ อ่ะขอโทษครับ ตอนนี้ผมก็ สามารถใช้จอยได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีคีย์บอร์ด แต่ตอนนี้ที่ผมจะเลือกคือจะใช้จอยนะครับ เขาก็เซฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยเลยเดี๋ยวนะครับ ไม่รอช้า อ่า แล้วก็เป็นไฟล์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา delete ไปก่อนนะ พอดีก็เข้ามา แอบเข้ามานิดนึงแล้ว ก็ไม่ได้เล่นเลยมากมายนะครับ อ่า new game นะครับ แต่เล่นๆไปก็ตายอยู่ดีครับ ระบบชาร์จ ผมไม่รู้นะครับว่าเหมือนจะนานนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราลุยกันเลยเดี๋ยวครับ อุ๊ย อืม รู้สึกระบบชาร์จยังไม่ค่อยดีนะ เวลาโดนศัตรูต้องปล่อย ปล่อยปุ่มยิงนะ แล้วยิงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่นแบบ safe safe หน่อยนะครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้ทางเหมือนกัน เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โห โห ปาไว ปาไวมาก ก็ทางที่เราเข้ามาไม่ได้นะ คิดว่าน่าจะโผล่มาตรงนี้ อุ๊ย สะดุ้งเลย โอ้ ติดตามด้วย ยิงไม่ได้นะครับ ต้องหลบอย่างเดียว เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้แอบผมหรอก <laughs> อึดเหมือนเดิมนะครับ ยิงไม่เข้า เฮ้ย กดกระโดดไม่ติด อ้าย กดกระโดดไม่ติด อ้าย โอ้โห เริ่มใหม่เลยนะครับ ไกลเลย ว่าตอนนี้ผมก็รู้แต่ละจุดแล้ว โอ้ย โอ้ย นี่ขนาดรู้แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่คล่องนะครับ เอา เอาละ ช้า เอา อืม ข่าวแบ็กแมนนะครับ ข่าวแบ็กแมนเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห อุ้ย อุ้ย เจ็บเลย ส่วนเสียงดนตรีนะครับ กับ stage นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ stage นี้มาจาก Rockman ห้านะครับ เนี่ย แต่ส่วนเพลงนี่นะครับ มาจาก Rockman หกนะครับ ของรู้สึกจะเป็น บอส บอสไหนวะ บอสอินเดียแดงมั้งครับ จำชื่อบอสไม่ได้ ขออภัยด้วยครับ มีหนึ่งตัวนะครับ อ่า เราไม่มีหมาปีนะครับ ก็ลงไปก็อันตรายนะครับ อย่าไปลงนะครับ เดี๋ยวตัวแตกนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเล่น safe ๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ กดกระโดดแล้วมันไม่ไม่ติดนะครับ อ๋อ เฮ้ย โอ้ต้องข้ามไปเลยนะครับ ใจร้อนไปหน่อย อ๋อ ได้นะครับ ผมเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ <laughs> ก็เลยจะ game over แล้ว ไวมาก ไปแล้วเลย ไปแล้วครับ ชุบชุบ ระบบรู้สึกมันยังไม่ค่อยราบรื่นนะ พวกกระโดดอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนติดติดขัดขัดนะ แต่ก็ถือว่าลื่นในระดับหนึ่งเลยนะครับ ลื่นมาก ไปเลยนะครับ เสียเวลา บ๊ายบาย อืม พอตอนนี้ก็ยากนิดนึงนะครับ จับจังหวะ แต่แรกๆคงไม่ค่อยน่ายากเท่าไหร่นะครับ คาด อือหือ นะครับ เดี๋ยวต้องต้องรอดูนะ ใจใจใจเย็นๆ โอเคนะ ไม่มีอะไรนะ ก็ง่ายยังง่ายอยู่ ยังง่ายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเสียวเสียวเสียว อ่ะ อ่ะมีนะครับ อุ้ยข้ามหัว อ่าแล้วก็ถึงหน้าบอสแล้วนะครับ เอ๊ะ อืมเดี๋ยวว่าเราจะสู้ตัวนี้ในที่แคบๆเนี่ยนะ อ๋อไม่ใช่นะครับ มาแล้วครับบอสตัวแรกนะครับ โอ้โหแล้วครับบอลหลามครับ วัฒนาบอส จะยากไหมเนี่ย แต่ตัวนี้ก็ยิ่งยากอยู่ด้วย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ไอตอนกระโดดนี่ก็ต้องระวังนิดนึงครับ อืมก็ถือว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ พลังโจมตีเราแรงด้วยนะครับก็จบไปเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับ ช่วงแรกนะครับ อืมก็ถือว่ายากระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังง่ายอยู่นะครับ อ่า Robot Museum นี่คือ password นะครับเอาไว้จดนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารู้สึกตัวระบบเกมมันก็มีตัว save เหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ มัน ก็เขาอาจจะไม่มีการทิ้งความเป็น Rockman แล้วคือ Rockman เวลาเล่นจบก็ต้องจดสูตรนะครับเพราะว่าสมัยนี้ มันจะใช้ระบบการ save หมดแล้วนะครับคือระบบไอการจดสูตรนะครับถ้าเกิดตอนสมัยของ Kira นะครับจะ มีหนังสือนะครับวาดตารางเลยนะครับอย่างนี้แล้วก็กดกดวงกลมวงกลมให้วงกลมแดงวงกลมน้ำเงินอย่างนี้ครับ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน ตัว stage แต่ละด่านเลยแล้วก็มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับสิบบอสนะครับ แล้วก็ด่านไวลี่นะครับ แต่ละบอสก็จะซ่อน ซ่อนอะไรก็ไม่รู้นะครับก็จะมาไว้ ก็อย่างเช่นด่านนี้อ๋อหยุดพอด เมื่อกี้ Robot Museum ก็ มินิถัง E กับ ถัง W นะครับพวกวอลแปกต่างๆ ก็บอสแต่ละตัวก็ที่เอามานี่ก็น่าตกใจกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะไอ้เต้าเจ้าตัวนี้ <laughs> ขบนะครับเอามาทำไมก็ไม่รู้ ก็ไม่แน่อาจจะยากก็ได้นะครับ อ่ะก็ยังไงก็เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวเราออกจากอันนี้ก่อนนะวิธีการออกก็ escape นะครับแล้วมันจะมีขึ้นเมนู อ่ะ ก็ จบไปกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่วงแรกนะครับก็ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามที่ เว็บเพจของเราได้นะครับที่ Akibatan นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวช่วงต่อไปก็ ก็เดี๋ยวคงคิดไว้ก่อนนะว่าจะไปฆ่าบอสตัวไหนดีนะครับ ก็ลองเสนอมาดูนะครับก็ ก็ไม่แน่อาจจะเล่นพรุ่งนี้เลยก็ได้ตอนนี้ก็ดึกละตีหนึ่ง กว่าละยี่สิบสามนาที ก็ยังไงก็ขอบคุณ มากนะครับทุกคนที่มาติดตามตั้งแต่ ช่วงตอนแรก จนมาถึงตอนนี้นะครับก็มาถึง part ที่หนึ่งนะก็อย่าลืมไปติดตาม part ต่อไปนะครับ ก็ยังไงตอนนี้ก็สมองเริ่มมึนๆแล้ว <laughs> จะจะง่วงด้วยว่ามีคิดตกแถวเพราะว่าเบลอหรือเปล่านะครับเนี่ย เราเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับก็อย่าลืม ตาม part ต่อไปนะครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ ปิ๊บปิ๊บ เฮ้ยพี่โอน่ารักอ่ะเออวิวไม่ใช่วิวไอฮาร์ท เออไอฮาร์ท